ปลูกหอม แค่นี้ก็พอกิน ดูข้างน้ำดูข้างน้ำ ดูข้างห้องน้ำนี่ต้นอะไร สวยไหม เตี้ย เตี้ยเอาขวดไปเลย ไปไป ไปไปบ้านโน่น ไปบ้านโน่นไปบ้านโน่นเอาไปวางอะไรนั่น เร็ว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  เอาไปบ้านโน่นเนาะเก็บ เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวดิ เอาว่า มองมองทำไมเนี่ยคนจะหยิบเอาไปเก็บ เอาไปให้ใคร ให้ใคร
ไม่เอาอะ
ไม่เอาอ่ะ <laughs> เร็ว นู่นไล่ไก่หน่อยเร็วไล่ไก่หน่อยเร็วไก่ไก่ไล่ไก่เร็ว เร็วไล่ไก่หน่อยนู่นไก่กินข้าวอยู่เร็ว
นู่นนู่นนู่น
นู่นไล่ไก่เร็ว
ไอ้นี่นู่นไป
ไปให้ยานีแล้วให้ยานีเร็ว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  เร็ว อืม
คนกินข้าวอีกทาง
ไป ไปแล้วไปแล้วไปไปไปบ้านนู่นน่ะ ไป ไปบ้านน่ะไป ไปไปนู่นไป ไล่ไก่ไปไล่ไก่ไป ไก่เยอะแยะ ไม่ไล่ไก่อีก เลี้ยงไว้ดู เลี้ยงไว้ดูเลี้ยงไว้ดู ตัวนี้สวย ฟืบ เร็วเร็วเร็ว เร็วเอา ดูผักดิเร็วมาดูผักเร็ว ผักแย่แหงเลยเร็ว เร็วผักบัวผักบัว ผักหอม เร็วเร็วเร็ว